งานบุญเบิกฟ้าหรืองานกาชาดมหาสารคาม มีการจัดบูธเปิดงานการแสดงทางวัฒนธรรม และเปิดร้านขายของต่างต่างมากมาย ในขณะที่ผู้คนกำลังจับจ่ายซื้อของ ก็ยังมีกลุ่มแม่ค้าหาบเร่ขายส้มตำที่เข้ามาหาเงินท่ามกลางอากาศที่ร้อนและอบอ้าว แม้ว่าอาชีพหาบเร่จะเป็นอาชีพที่บ่มั่นคง แต่ก็เป็นอาชีพที่สุจริตและหาเลี้ยงชีวิตได้
อร่อยนะครับก็ ไม่ค่อยมีโอกาสได้กินครับมีโอกาสได้กินแค่งาน แบบแบบเนี้ยครับ
ไปงาน งานแล้วก็กลับ
อ๋อ บ้านอยู่ร้อยเอ็ดบ่คะแม่
จ้า บ้านอยู่
เฮ็ดอาชีพนี้มาโดนไปค่ะ
บ่จ้ะเพิ่งจะเฮ็ดได้สามปีนี้
เป็นอาชีพเสริม
อาชีพเสริม
รายได้ดีบ่คะ
การใครก็เฮ็ดงานแหน่แหม มันก็ได้วันสามร้อยเนาะนี่ก็ได้วันเราก็ฟุกก็ได้เป็นพันก็ได้อยู่
จ้ะ
จ้ะ
แม่เฮ็ดแต่งานกาชาดอยู่สารคามหรือว่าหม้องอื่นนำคะ
อยู่ร้อยเอ็ดก็เฮ็ดแต่อยู่บ้าน
รายได้ดีคือกันบ่คะ
เจอ
คือสารคามบ่หรือว่าสารคามดีกว่า
จ้าก็ พอพอกัน
เจออุปสรรคหยังบ่จ้ามาขายอยู่งานจั่งซี้
ก็ มากก็ที่นั่งเนาะ
หนูเห็น <laughs> ย้ายตลอดเลย
จ้ามันแบบว่ามันมันบ่ค่อยมีที่นั่ง
เสียเงินให้เขาแม่นบ่คะ
จ้า
เสียคือเก่าแต่ต้องย้ายตลอด
ก็อั่นถ้าผู้ใดแบบว่าเพิ่นให้นั่งเจ้าของร้านให้นั่งได้ก็นั่งไปจั่งซี้นะ ถ้าเพิ่นบ่ให้นั่งเราก็ย้ายหนี
ค่าเช่านี่มื้อจักบาทจ้ะ
มื้ออื่นก็สองร้อยวันเสาร์อาทิตย์ก็สองร้อยคือเก่า
แล้วแม่มาจั่งซี้นี่ คิดฮอดลูกบ่คะ <laughs> อยู่บ้าน
โทรหากันทุกมื้อ
ที่จริงก็ แม่อยากเฮ็ดแบบงานพวกนี้บ่คะหรือว่าอยากอยู่บ้านมากกว่าจั่งใดคะ
ก็ ก็อยากอยู่บ้านจ้ะเพราะว่าอายุหลายแล้วนะแต่ว่าลูกก็เรียนอยู่
จึงเห็นได้ว่าการพยายามสิสร้างชีวิตที่ดีขึ้นของพ่อค้าแม่ค้านั้น จุดมุ่งหมายไกลไกลของพวกเขาบ่ได้หวังเพียงเพื่อระยะอันใกล้ แต่เขาเหล่านั้นก็ได้ลงทุนไปกับการศึกษาและการงานของลูกในอนาคต เพราะความที่บ่อยากให้ลูกต้องมาลำบากคือพ่อแม่